ถ้าไม่อร่อยนะ กูจะด่าให้ด้วยเอาตรงนะ รับรองกูด่ายันลูกบวชแน่ น้ำดื่มโกมุโกมุเนี่ยมารีวิวแบบไม่มีสปอนเซอร์ด้วยด่าได้แบบเต็มข้อล่อเต็มแข้งแต่ถ้าเกิดว่าอร่อยเดี๋ยวตบรางวัลให้งามๆรีวิวแบบสุดเบอร์ให้คะแนนเกินร้อยเดี๋ยวเราจะมาลองดื่มไอ้เจ้านี่แหละนะเป็นเครื่องดื่มรสใหม่เลยนะครับของโออิชินะครับเขาทำเป็นลายวันพีซนี่รสเดิมก็มีนะรสชามะนาวแต่ว่ารสชามะนาวนี่ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับรสแบบที่ใครหลายๆคนน่าจะเคยกินแล้วอันนี้เป็นลายไคโดแต่ที่ผมเห็นเนี่ยมันจะมีพวกลายอุซปอะไรด้วยนะครับอันนี้ไม่ใช่ประเด็นแค่โชว์เฉยแต่ประเด็นเนี่ยคืออันนี้นะเขาเขียนหน้าซองเลยว่าเป็นโกมุโกมุนะครับชาเขียวกลิ่นผลไม้รวม <laughs> โกมุโกมุเว้ยเฮ้ยกลิ่นผลไม้รวมซึ่ง ผมยังไม่เคยดื่มนะกลิ่นผลไม้รวมไม่แน่ใจว่านี้เป็นแบบใหม่ๆเลยหรือเปล่านะครับเพราะว่าโออิชิของเดิมรู้สึกไม่น่าจะมีกลิ่นผลไม้รวมไหมนะ น่าจะใช่นะครับนี่ก็เป็นรูปลูฟี่ของเรานะครับมีผลโกมุโกมุอยู่ตรงนี้ผลโกมุโกมุอยู่ตรงนี้ครับแต่เข้าจริงแล้วนะถ้าเป็นปัจจุบันนี้เนี่ยเราอาจจะต้องเรียกว่าเป็นผลปีศาจนิกะนะ <laughs> เพราะว่ามันถูกเปลี่ยนชื่อแล้วไงเป็นผลปีศาจนิกะนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมโออิชิเขาเรียกโกมุโกมุเราก็โกมุโกมุตามเขาแล้วกันนะอันนี้เป็นโกมุโกมุแบบยังไม่ได้อัปเดต patch ล่าสุดนะผม <laughs> patch ล่าสุดที่เขาเปลี่ยนชื่อนะอันนี้ยังไม่ได้อัปเดต patch นะอ้าวบ่นไปเยอะแล้วนะครับลองดื่มเลยดีกว่าดื่มเลยดื่มเลยมันเป็นยังไงวะ มันก็เป็นชาเขียวผลไม้อ่ะ รสชาติจะออกเปรี้ยวๆนะครับ รสชาติออกเปรี้ยวๆถ้าเอาเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะผมว่าแม่งก็มีความคล้ายกับพวกกลิ่นเลมอนอะไรประมาณนั้นนะอารมณ์แบบคล้ายๆกลิ่นเลมอนนะมันมีความเปรี้ยวนะครับอันนี้ต้องบอกว่าเป็นลิ้นผมเองนะพอดีไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องเครื่องดื่มอะไรสักเท่าไหร่นะ นั่นแหละแต่ผมคิดว่ามันมีความคล้ายเลมอนจริงๆถามว่าอร่อยไหมโอเครสชาติดีนะครับให้ไปที่ 7.5 คะแนนแล้วกันนะครับ 7.5 คะแนนของผมเนี่ยหมายถึงว่ากลางๆนะครับไม่ได้รู้สึกบวกนะครับไม่ได้รู้สึกว่าชอบเว่อร์ๆนะแต่ก็ไม่ได้รู้สึกแย่ไม่รู้สึกว่ามันห่วยนะครับผมก็เรียกว่าเป็นรสชาติดีในแบบฉบับที่เป็นเครื่องดื่มชาเขียวรสผลไม้ที่ผมว่ารสชาติแม่งก็ต้องอยู่แถวๆนี้แหละนะครับผมชาเขียวที่ไม่ว่าจะเป็นผลไม้สูตรไหนผมว่า feel แม่งจะมีความคล้ายกันอย่างหนึ่งตรงที่เน้นเปรี้ยวหวานอะไรประมาณนั้นครับผมซึ่งอันนี้ก็จะออกแนวเปรี้ยวหวานนั่นเองนะนั่นแหละประมาณนั้นครับผมรีวิวสั้นๆนะถ้าเกิดว่าใครชอบรสเปรี้ยวหวานตามแบบฉบับชาเขียวรสผลไม้ต่างๆนานา blah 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 นะครับก็ลองดื่มก็ได้นะสำหรับเครื่องดื่มลูฟี่อันนี้นะ <laughs> รสโกมุโกมุเองก็ไม่ได้พิสดารอะไรมากมายนะผมอ่ะโอเครีวิวสั้นๆประมาณนี้นะใครดื่มแล้วชอบไม่ชอบยังไงถูกใจไม่ถูกใจยังไงก็ลองคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ครับผมมาบอกเล่ามาเล่าสู่กันฟังดูแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ